ตายหาไปยังจนละผู้ฟังละเด้อแม่นบ่ท่านละเฝ้าตายละละเด้อละบังหมอลำกามีละคำมันละไม่มันไม่มันไม่เด้น้องหวนเอ้ย เอาลูกขึ้นเด้อวัยรุ่นทั้งหลาย เดี๋ยวลงไปมีแต่วัยรุ่น รุ่นแรกของหมู่บ้าน รุ่นพ่วงกำลังสิได้รับเงินเดือน โอ้ยมาเอาคักเอาเนี่ยถือน้ำพระบิดานี่มันดีดดองดองเลยเจ้แม่ กันมีน้ำพระบิดาเขามาจะขวดเนี่ยเด้อ ทางพี่กะขาดอยู่น้ำพระบิดาเนี่ย
เอาพื้นว่ามันกะ สิให้ไข่มันกะไข่กอเฮ็ดนา
อืม
หน้าปีหนึ่งเฮาเฮ็ดเฮาได้เกี่ยวเที่ยหนึ่งเนาะ
ครับ
อันนี้เฮาทิ่มไปนี่ว่า2 เดือนเฮาได้เกี่ยว3เทื่อครับนี่
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่บ้านกวงครับผมตำบลเกืองคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเฮานี่แหละครับ ซึ่งหมู่บ้านแถวนี้เนาะครับเนาะเพิ่นก็ทำเกษตร นาหญ้านะครับ แทนการทำนาทำสวนต่างๆนะครับปลูกพืชที่สามารถนำมาบริโภคในครอบครัวได้เนาะครับเนาะ ต่างๆแซมเข้ามาในสวนหญ้าเนี่ยนะครับผมทั้งหมู่บ้านเนาะครับ เพิ่นเฮ็ด การเกษตรด้านการทำนาหญ้านะครับเกือบทั้งหมู่บ้านครับมีรายได้เข้ามาทุกมื้อเนาะครับเนาะ หน่อยหลายก็ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูต่างๆนะครับจะเจาะเป็นต้นสวนให้พี่น้องรับชมไปนะครับสวนใดที่ผมสามารถเข้าถึงไทยถ้ำใดก็สิเจาะมาให้พี่น้องได้รับชม เป็นข้อมูลดีๆแล้วกับบรรยากาศดีๆแฝงด้วยรายได้ดีๆนะครับเนาะ ติดตามรับชมนำกันเลยครับผมสวนแรกสิไปของพี่ไผ่เพิ่นก่อนนะครับติดตามกันครับผม อยู่นี่เป็นของยายจอยกับพี่ไผ่เพิ่นเนาะครับ ไผ่สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีจ้า
นี่เป็นหน้าฝนเนาะพี่ไผ่เนาะ
จ้า
เอา เทิมเท่าคว่ำไปเนาะพี่ไผ่เนาะพื้นที่ทางบ้านกวางเฮาแล้วเนาะครับเนาะ
จ้า
ก็คงจะว่าแตกต่างกันในการทำเกษตรด้านการนาหญ้าเนาะครับ เริ่มแรกๆเนาะครับเนาะพื้นที่ทั้งหมดเนาะของพี่น้องเฮาต่างๆนี่แหละครับแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดเกษตรด้านใดก่อนจะมาทำเกษตรนาหญ้าครับพี่
เฮ็ดมันค่ะ
เฮ็ดมันเนาะครับเนาะ ปลูกข้าวปลูกหยังเพิ่นได้ปลูกบ่พื้นที่แถว
บ่ได้ปลูกค่ะบ่ได้ปลูกค่ะ
เฮ็ดเป็นไร่มัน
แม่นจ้ะเฮ็ดแต่มัน
ครับมันเป็นที่ อยากโน่นเนี่ยเนาะครับเนาะแถวนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ บ้านเฮานี่ปลูกกันหลายบ่บ้านกวางเฮาพี่ไผ
100-200 ไร่พุ่นล่ะจ้ะ
100-200 ไร่เนาะครับเนาะ
จ้า
พี่ไผเนี่ยเคยออกคลิปต่างๆผมหลายครั้งแล้วเนาะครับเนาะ
จ้า
เพิ่นมาแนะนำความรู้การปลูกเนาะ
จ้า
การดูแลรักษาต่างๆหลังปลูกก่อนปลูกเพิ่นก็บอกเนาะครับเนาะ
จ้าบอกไปหมดเลยจ้ะ
ช่วงนี้จะมาสอบถามเป็น ข้อมูลดีๆเนาะเอาเป็นว่าหญ้าที่เห็นช่วงนี้มันเตียนมันสั้นลงนี่คือเฮาตัดบ่พี่ไผ
จ้ะ แม่นค่ะเกี่ยว
ครับหญ้าชนิดเนาะพี่ไผเนาะหญ้าชนิดนี้คือชื่อเพิ่นว่าจังไดครับผม
กิมนี่บอมบาซ่า
กินนี่บอมาซ่าเนาะครับเนาะอ๋อครับ นี่แหละพี่น้องเห็นนะครับ การเริ่มต้นจากการปลูกนี่ของพี่ไผ่นี่เขาเริ่มจาก การ จังไดครับเพาะเมล็ดหรือว่าปลูกเป็นต้นกล้าก่อนครับผม
เพาะเมล็ดก่อนค่ะ
เพาะเมล็ดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพาะเมล็ดแล้วจักมื้อเขาจังสามารถมาปักชำเป็นต้นกล้าในแปลงใหญ่เขาได้ครับผม
ก็ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งเนาะครับ
แม่นค่ะเพาะ
วิธีการเพาะ เขาเตรียมการจังไดเพาะต้น
ไถพรวนดินขึ้นค่ะคือแบบปลูกผักบุ้งเห็นไหมคะ
แล้วก็เมล็ดหว่านบ่ครับหรือจังได
เอาไอ้นั่นหว่านก่อนค่ะปูนขาวหว่านก่อนค่ะเพื่อมดแมงมันก็กินค่ะ
อ๋อครับ
ปูนขาวแล้วก็เอาเมล็ดมันหว่านค่ะ
ครับ ตากดินไว้ก่อนบ่ครับหรือจังได
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ตากดินไว้ประมาณจักมื้อเขาจังเอาเพาะเมล็ดลงได้ครับ
มื้อหนึ่งค่ะตากไว้มื้อหนึ่งค่ะ
มื้อหนึ่ง ปูนขาวโรย
แม่นค่ะ
ปูนขาวนี่มีประโยชน์หยังในการช่วยให้ดินเฮาดีหรือจังไดครับ
แม่นจ้ะช่วยให้ดินดีจ้ะ
ฆ่าเชื้อในดินเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาเมล็ดเฮาหว่าน
แม่นค่ะหว่านแล้วก็รดน้ำเช้าแลงจ้ะ
ครับสมมุติว่าต่อไร่เนาะ
จ้ะ
มันพื้นที่กล้าเฮานี่ประมาณใดพี่
ไร่หนึ่งคันมันปลูกไร่หนึ่งบ่จ้ะกะบ่ถึงครึ่งโลหรอกค่ะ
ครับ บ่ถึงครึ่งโล
แม่นค่ะ
อ๋อครับบ่ถึงครึ่งโล
จ้ะ
ได้1ไร่
แม่นค่ะ
ครับแสดงว่าหญ้าถุงหนึ่งมันก็ถุงละโล
แม่นค่ะ
ครับถุงละโลเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โลหนึ่งก็สิได้อยู่2ไร่
แม่นค่ะแม่น
นั่นคือส่วนเริ่มต้น <coughs> โทษครับต่อไปสมมุติว่าเกษตรกรนะครับผู้ปลูกได้ที่แล้วแบบของพี่ไผ่มันก็หลายเติบเนาะจักไร่ของพี่ทั้งหมดครับ
ทั้งเบิดนี่จ้ะจะพุ่นมาพีก็5 ไร่พุ่นแล้วจ้ะ
5 ไร่ ถ้าผมหรือเกษตรกรผู้นำเมล็ดไปปลูกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ต่อไปเขาก็บ่ต้องซื้อเมล็ดแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเอาพันธุ์มาละตอนค่ะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับ
ตอก็มีขายคือกันจ้ะ
ช่วงนี้มีต่อพันธุ์ขาย
แม่นค่ะ
การมาเอาเฮ็ดจังไดให้พี่น้องมาเอาเองบ่หรือจังได
เพิ่นมาเอาเองค่ะขุดเอาค่ะ
ครับผมเอาเบอร์โทรขึ้นไว้ก่อนโลดเดี๋ยวนี้ ครับ
082-861-9643จ้ะ
นี่เนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ต่อพันธุ์ก็กำลังงามเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรนี่ยังเป็นวิธีลัดอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าผู้ที่ จะนำไปปลูกเขาต้องเริ่มต้นจากเมล็ดก็ได้
แม่นค่ะ
แบบผมจังสี่อยากปลูก
เอาเมล็ดก็ได้ค่ะเอาตอมันจะเร็วที่สุดแต่ว่าปลูกที่เร็วๆของหนูต้องเอาเมล็ดมันก่อนค่ะ
อ๋อครับ
มันยังบ่มีตอค่ะ
ข้อได้เปรียบคือช่วงนี้ถ้าไผเอาต่อไป
คือได้เปรียบค่ะได้ปลูกเร็วค่ะ
ได้เปรียบ ได้ผลเร็ว
15 มื้อก็ได้เกี่ยวทีละค่ะ
นี่แหละครับเขาก็ทำพี่ทำอาชีพเกษตรนาหญ้ามาจักปีแล้วพี่ไผ่
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปี
แม่นค่ะ
ใส่อาชีพนี้ตลอด
แม่นค่ะบ่ได้เฮ็ดนาก็ใช้แต่นี่นะคะ
ในท้องถิ่นเฮานี่เนาะ
แม่นค่ะ
งานอื่นพี่ได้ไปเฮ็ดบ่
บ่ได้เฮ็ดค่ะ
เป็นแม่บ้านแล้วก็อยู่นี่เกี่ยวหญ้าโอ้เยี่ยมครับแสดงว่า
เพื่อหยัง แม่น
รายได้ก็พออยู่ได้ในชนบทบ้านเฮาเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะพออยู่ได้ค่ะ
โอ้แจ๋วครับนี่แหละครับ ช่วงนี้เนาะพี่เนาะ
จ้า
ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับสำหรับหน้าฝนนะครับ
จ้า
มีปัญหาหยังเกิดให้หญ้าเฮานี่เสียหายล้มตายต่อพันธุ์เสียหายมีบ่ครับ
บ่มีค่ะบ่มีค่ะ
หญ้าชนิดนี้บ่มี
บ่มีค่ะ
ครับ เพราะว่าถ้าแนะนำให้พี่น้องเฮาปลูกเฮาควรปลูกพื้นที่จั่งใด
พื้นที่แบบอยู่โน่นค่ะอยู่ที่ต่ำแบบปลูกใส่นานี่บ่ได้ค่ะน้ำท่วมมันจะตายค่ะ
ครับผม
มักที่โล่งค่ะ
ครับผมแจ๋วนะครับเดี๋ยวเสาที่ผมเห็นนี่เป็นเสาหยังพี่ไพ
สปริงเกอร์จ้ะ
สปริงเกอร์
แม่นค่ะ
ครับ
สปริงเกอร์ค่ะ
ครับ หัวใจสำคัญเลย
แม่นต้องต่อสปริงเกอร์ค่ะ
ครับ
เอาสปริงเกอร์เปิด
ครับ เป็นน้ำบาดาลหรือน้ำจั่งใดครับ
เจาะเอาค่ะเจาะ
เจาะบาดาลเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ของพี่หาไร
จ้า
ลงทุนเรื่องระบบน้ำต่างๆทั้งเจาะทั้ง เสาทั้งหยังล่ะเนาะเดินท่อเมียนท่อ
ก็ประมาณ50,000ค่ะ
50,000เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ก็คือครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
โอ้ ยกเว้นว่ามันชำรุดเสียหาย
ก็ซ่อมค่ะ
ก็ซ่อมเอา
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เพราะพวกนี้มันทนอยู่แล้วนะครับเนาะท่อ PVC ก็
แม่นค่ะ แม่น
50,000นะครับ
ค่ะ
50,000 บาทนี่ ลงทุนในการเฮ็ดเรื่องหญ้าเนาะพี่เนาะเอาเป็นว่าเฮาซื้อเมล็ดเนาะครับเนาะ
จ้า
เฮาซื้อเมล็ดมาครั้งแรกนี่จักกิโลของพี่
ครั้งแรกนี่2 กิโลค่ะ
2 กิโล
แม่นค่ะ2 กิโลจะเหลือพร้อมหมดแล้วค่ะ
ครับ บาทนี้ก็คือบ่ได้ซื้อหยังอีกเลย
บ่ค่ะ
ครับอันนั้นคือส่วนที่เข้ามา
แม่นจ้ะ
ต่อไปนะครับรายได้ที่ได้เข้ามาถือว่า คุ้มค่าบ่กับการเฮ็ดเกษตรด้านนี้ครับ
ค่ะค่ะโอเคอยู่ค่ะคุ้มค่าค่ะ
เพราะว่าหยังพี่เพราะว่ามันบ่ต้องดูแลหยังมันยากต่อไปเล่นบ่ครับ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ถ้าเป็นอย่างอื่นเราอาจจะได้ซื้อ อันนี้ก็ได้ใช้ดอกปุ๋ยเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าคันเป็นอย่างอื่นมันก็อาจจะได้ซื้อมีต้นทุนเรื่องค่า
ค่ะ
ยาฆ่าแมลงค่านั้นค่านี้ถูกต้องบ่ครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ได้ใช้พวกยาฆ่าแมลงเข้ามาซอยบ่
บ่ค่ะบ่มีแม่บงบ่มีหนอนบ่มีหยังลงค่ะ
ห่วยคือแจ๋วเด้ครับบัด
ธรรมชาติค่ะ
บ่คือแนวอื่นเนาะ
ใส่แต่ ฝุ่นขี้ไก่กับไอ้ปุ๋ยคือค่ะบ่ได้ใส่ยา
โอ้ครับใช้เป็นปุ๋ยหยังครับผม
ยูเรียค่ะ
ราคาค่อนข้างสูงบ่ครับยง
1,630 บาทค่ะ
เอาครับแต่ก็ยังพออยู่ได้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เอายังพออยู่ได้สู้ๆกันไปกับฝุ่นฉี่งัวฉี่ควายเนาะครับ
เกี่ยวสองเที่ยเดี๋ยวนี้ปุ๋ยมันแพงเกี่ยวสองเที่ยจังหวานเที่ยหนึ่งค่ะ
โอ้ครับ หยอดๆไป
แม่นค่ะ
บัดได้ใส่หนักคือพวกเข่าพวกหยังบ่
บ่ค่ะวันสอบหนึ่งนี่ก็ได้อยู่2 ไร่พุ่นละจ้ะ
เอาก็โอเคอยู่เนาะครับเนาะ
ที่วานไหม ค่ะ
สอบหนึ่งได้2 ไร่นะครับครับ เจียวต่อออกต่อรอบเฮาได้ให้ตลอดบ่ให้ปุ๋ยพวกยูเรียตลอดบ่หรือจังได
บ่ค่ะ เกี่ยวรอบสองจังหวานเทื่อหนึ่งค่ะถ้าหน้าฝนเด้อค่ะถ้าหน้าแล้งเราเกี่ยวปุ๊บเราก็หว่านเลยค่ะ
ครับ
ตามฤดูกาลค่ะ
ต่อไปฤดูนี้นะครับการค้าขายหญ้านะครับเนาะ
จ้ะ
รายลุงรายได้มันลดลงกว่าฤดูแล้งครับบ่
ก็บ่ซ้ำฤดูแล้งค่ะ
ครับ
ขั้นต่ำก็มื้อหนึ่งนี่ก็500ค่ะ ฤดูแล้งมันจั่งได้หลายค่ะ
ครับ ได้ราคาดีที่สุด
ฤดูหนาวกับฤดูแล้งค่ะ ได้ราคาดีที่สุด
ครับผม เอ้า เยี่ยมตัวละครับเนาะ การตลาดก็บ่อยู่ไกลปากทางบ้านเฮา
แม่นค่ะ
นะครับ นี่คือสวนของพี่ไพ ต่อไปสิพาไปตามสวนต่างๆ เนาะครับเนาะ สวนนี่ก็การดูแลรักษานี่ผมเห็นนี่ก็เป็นฝุ่นขี้งัว พี่ไพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ่
เลี้ยงค่ะ เลี้ยงอยู่ค่ะ
ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ ผลพลอยได้นะครับเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ครับนี่
เลี้ยงอยู่ค่ะ
เลี้ยงไว้ถ้าได้กินหญ้าของเฮานี่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ก็ได้ฝุ่นเพิ่น
แม่นค่ะ
เอาแจ๋วครับผม เยี่ยมเลย เอา สำหรับพิกัดนี่ขอบคุณพี่ไพหลายๆ เนาะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ตามสวนคุณแม่จอยเพิ่นครับ จากพี่ไพก็มาแม่จอยนะครับ นี่ก็เกษตรนาหญ้ากัน รบกวนคุณแม่เพิ่น
บ่เป็นหยัง
แข็งแรงอยู่ ออกกำลังกายนะครับ สวนที่สองของคุณแม่จอย
จ้ะ
จอยเฮ็ดนาหญ้ามานี่นานยังครับแม่จอย
บ่แม่นสิ 4-5 ปีแล้วบ่
4-5 ปีแล้ว ครับ ก็พื้นที่หม่องนี้จักไร่ของเฮา
4 ไร่
4 ไร่นะครับ ได้กะแล้วแต่ฤดูเนาะแม่เนาะ
เออ ได้ก็แล้วแต่
ครับ
ยามได้ก็ได้
แบบพี่ไพเพิ่นว่าเนาะ
เออ ยามบ่ได้ก็บ่ได้
ครับ
งัวเฮา
ผู้เฒ่าผู้แบบนี้ก็มีรายได้ตัวนี้นำบ้านเฮาเนาะครับเนาะ <laughs> แม่จอยเอาไปอุดหนุนเพิ่นได้เด้อ เพิ่นขายอยู่หน้าแมคโครเนาะแม่เนาะ ต่อไปการจัดการต่างๆ คล้ายๆ กับพี่ไพเพิ่นแนะนำเข้ามาบ่
แบบเดียวกันเบิด
แบบเดียวกันเบิดอยู่นี่เนาะครับเนาะ
แบบเดียวกัน
ระบบน้ำระบบหยัง
คันเฮาอันอยากได้เกี่ยวง่าย เฮาเอานี่ปลูก
ต่อ
เออ
ครับ
อันไหนมันช้าเวลา
แต่ทุกอย่างต้องเริ่มจากเมล็ดก่อนคือกันเนาะครับเนาะ
เริ่มจากเมล็ดนั่นล่ะ
ครับ
บาดต่อไปมีนี่เขาก็เอานี่
ได้แบบก็อยู่ได้สบายเนาะแม่จอยเนาะ
พอได้อยู่
ครับ
แบบว่าแต่สาวนี่มันก็ปุ๋ยก็แพงแน่
เออ
ยาก็ถูกแน่
ครับ
ก็ได้อยู่มื้อละ 300-400
เอา
ซื้อยากซื้อกิน
ไข่แม่ เอา มันแพงเบิดคู่แนวแล้วครับ คู่มื้อนี้
แม่น
การทำนาหญ้านะครับ ก็สามารถปลูกพืชอย่างอื่นแซมขึ้นมาได้เนาะแม่เนาะ
นี่แหละ
ก็คือเดี๋ยวสิพาเบิ่งแต่ละอย่าง
เออ
ก็บ่ทำให้พืชผลชนิดอื่นเติบโตได้ช้า อันบ่แม่ ก็งดงามคือกันถ้าปลูกได้นี่
ประมาณ 2 เดือนนี่
เอาเป็นอย่างที่มันกินได้ง่ายกว่าระยะสั้น บักพริกจังซี่
พริกก็มี
ครับ บักฮุ่งจังซี่เนาะแม่เนาะ
บักฮุ่ง
ครับ นี่นะครับ ต่อไปเป็นทุเรียน
ทุเรียน
นี่ทุเรียนพี่น้องเห็นบ่ครับ
ปลูกเป็นแถวไป
ทุเรียนได้
3 เดือนนี่ล่ะ
3 เดือนเนาะครับเนาะ โอ้ ต้นเท่าไหร่เราเอามาปลูกนี่
บ่มี 200 พุ้นบ่
200 มันแม่นบ่ล่ะ คือสิถืกแท้
จักแล้วล่ะ
<laughs> เอา ก็สิแม่นนำหม่องก็ 500
เออ
มันแล้วแต่สายพันธุ์บ่ ผมก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ ปลูกหลายบ่แม่ย่อยทุเรียน เอาตามเบิ่งพี่เอา
หนึ่งสอง
เอาไล่เบิ่งกัน
สี่ สี่แถวนี่
ครับผม ครับ
แม่นเบิด ป่าบักฮุ่ง
นี่ก็แม่นครับ
นี่ก็แม่น
ต้นทุเรียนนะครับ
ต้นทุเรียน
ครับ ต้นฮุ่งต้นหยังปลูกไว้สะต่ำเนาะแม่เนาะ เอาผ้าผมย่างเรื่อยๆ เนี่ย ครับ นี่บักตัวด้านพุ่นแม่นต้นลำไย
นั่นต้นอัน เจ้าเคยเห็นบ่น่ะ
หยังล่ะ
บักคาริโดหรือหยัง
นั่นบ่
เออ
จังว่าเด้อครับบาน ของเมืองนอกบ่
เสร็จแล้วแม่มาปลูกไปขายอัน
ฮะ
โลละ 50 บาท
ขายหยังมัน ขายหน่วยมันบ่
ขายหน่วยได้เงินเป็น
โอ้
4,000 5,000 แล้วบ่
มันกินแซ่บอยู่บ่บักอันนี้
จ้า แต่ว่าเขาว่ามันแซ่บ
เจ้าของบ่เคยลองนะ
ยายบ่ได้ ยายบ่กิน
เอา
พูดเห็นว่าหน่วย
บ่ อันลูกหลานก็บ่ได้กินดอก เพิ่นบ่ให้ฟังบ่
อันผู้เพิ่นเอามาปลูกเพิ่นว่าแซ่บ
บ่ เอา ผมก็บ่เคยลอง
เบิดแล้วอยู่ตั้งสูง
เอาสมมุติว่าผมจะซื้อต่อเนาะแม่จ้อยเนาะ ไปปลูกจะดีบ่ในการปลูกหญ้า
ดี
ดีแบบใด
นานี่ปลูกดี
ครับ
มันฝนห้อยอยู่เรื่อย มันก็สิได้เกี่ยวไว มันก็ติดไว เฮาก็เอาฝุ่นใส่ก็ติด
โอ้
พอ 15 มื้อได้เกี่ยว
ครับ แสดงว่าพวกเฮ็ดนาหญ้านี่ก็สลับก็ต่อกับพ่อบ่ได้ซื้อเมล็ดอีก
บ่ได้ซื้อ
หยังกินได้แน่ นอกจากงัวจากควายมีแนวอื่นบ่ แพะแกะนี่กินได้บ่
กินได้ ยายได้ขายฮอดให้ช้าง
ช้างก็กิน
ช้างก็กิน
คักบ่บาดครับ <laughs> แจ๋วแจ๋วแม่จ้อย นี่
เอารถอัน 10 ล้อมาใส่ช้างมาสองตัวยายก็เอา
บ่
ขายแล้วล่ะ
โอ้
เขาซื้อเป็นพันพุ้น
ครับ แสดงว่าผู้เฮ็ดได้ที่แล้วนี่ ขายได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งตอ บ่ได้ถิ่มจักอัน
บ่ได้ถิ่มจักอย่าง
ครับผม เอาแจ๋วแจ๋วครับ อยู่นำไฮ่นำนาหนึ่ง
เฮาเว้นตั้งแต่เฮาสิปาหนี
นั่นเป็นเฮือนแม่จ้อย แม่จ้อยก็นอนนี่เลยเนาะครับเนาะ
นอนนี่แล้วนี่
ครับผม ย้อนเสียงจักหน่อยครับ เอา นี่พี่น้องเบิ่งระบบน้ำก็เตรียมให้พร้อมเนาะครับ ครับ
นาเฮาเห็นบ่ เฮาเฮ็ด
ครับ
กิโลละ 8 บาท
เออ
ปีกาย
ครับ
แล่นหาขายว่าซั่น
ครับ
นี่เฮาได้ทุกมื้อ ย่างบ่ได้ ได้มื้อละ 300
เออ ก็เอาตัวเนาะ
เอาแล้ว
ไปเป็นลูกน้องเขาเจ้าก็
มื้อนี้
จนวินเนาะ
มื้อนี้ครูมันสิได้เป็นพัน
โอ้
เราเอาไปส่งโรงเรียน
ครับ
แล้วยังพันมาอยู่
แจ๋วแจ๋วแม่ ด้านโน้นเกี่ยวแล้วจักมื้อก็ 15 มื้อบ่
15 มื้อ
ตัดวนเวียนกันอยู่นี่
เกี่ยวมื้อคืนนี่
ครับ มันก็จะโป่งขึ้นใหม่
เออ
นับไปโลด ดูแลดีๆ 15 มื้อเนาะแม่เนาะ
เอ้ย
เฮ้ย ครับ แจ๋ว เยี่ยม
ดีดี
ครับ เอาพิกัดนี่ให้แม่จ้อย ทิ้งเบอร์โทรไว้สิตัว ให้พี่น้องเฮา
063
ครับ
925 6505
ครับ เอาพิกัดนี่ขอบคุณแม่จ้อยหลายๆ ต่อไปสิไปตามแปลงต่อไปเนาะครับเนาะ
เอา
ครับ
เออ
พิกัดต่อมาเป็นของพ่อแฉนเพิ่นครับ อยู่นี่ก็ทำเกษตรนาหญ้าครับ เหมือนกันกับยายจ้อยกับพี่ไพเฮาครับผม วิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ ของชุมชนบ้านกว้างเฮา งามงามครับหญ้าหน้าฝนเนาะครับเนาะ หญ้าหน้าฝนก็จะงามแน่แหละครับ ถืกฝุ่นถืกปุ๋ยบ้านเฮาเข้าไปเนี่ย การดูแลดีๆ เรื่องระบบน้ำนะครับ นี่เป็นส่วนสำคัญ ทำให้พี่น้องแถวนี้มีรายได้ยั่งยืนเลยครับ กำลังเกี่ยวพอดีครับ พ่อแฉนเฮา พ่อแฉนให้มาสัมภาษณ์ได้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับพ่อแฉนครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ว่างเกี่ยวสำคัญพ่อให้สัมภาษณ์จักหน่อยเนาะครับเนาะ โอ้ย หญ้ามางามคักแท้พ่อแฉน พูดหน่อย อ่อนอวยสวยนะครับเนาะ
ครับผม
พ่อแฉนนะครับ พื้นที่ที่เฮาอยู่เนาะพ่อแฉนเนาะ แต่ก่อนพ่อแฉนเฮ็ดเกษตรด้านใดครับ ก่อนจะมาปลูกหญ้าครับผม
แต่ก่อนก็ปลูกมันสำปะหลังครับ ปลูกมันสำปะหลัง ตะกี้มันสำปะหลังมันคันบ่มีราคาเนาะครับเนาะ
ครับ
พวกผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยหันมาปลูกหญ้า
ครับ
ว่าให้งัวให้ควาย
เออ
บัดเทื่อนี่เหลืองัวเหลือควายเพิ่นก็เลยเอาไปวางไอ้ตลาดปากทางครับ
ครับ
บัดเทื่อนี่มันก็เลยเป็นการตอบรับดี การตอบรับดีแล้ว
ช่วงที่ผมถ่ายก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาเด้อครับ ฟังเพิ่นคุยโทรศัพท์กันโลดนะครับ
โอเค ว่าเนาะครับเนาะ
มีจังซี่ล่ะ ได้เพิ่นก็โทรสั่งแหน่
เดี๋ยวผมสิประสานให้แล้วครับ
ประสานกันในกลุ่มนะครับ กลุ่มทำนาหญ้า ครับ บ้านกว้างเฮานี่แหละ
ครับ ครับ ครับผม ครับ อันนี้เพิ่นก็โทรสั่งมื้อละ 4,000 ครับ
โอ้
ครับ
ครับ
เพราะว่าเฮาก็ขยายให้ในวงกว้าง ให้หมู่ให้พวก ให้ผู้นั่นผู้นี่นะครับ
แสดงว่าบ้านเฮานี่จับกลุ่มกันเฮ็ดเนาะพ่อแฉนเนาะ
แม่นครับ แม่น แม่น
การจับกลุ่มกันข้อดีมันคือว่ามันหลายเนาะพ่อแฉนเนาะ
แม่นครับ
เว้าง่ายๆว่ามันหลายแล้วก็คนก็อยากมาซื้อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
การร่วมกลุ่มกันนะ
เขาเจ้าก็มาซื้อหนึ่งหน้าเทศกาล หน้า
ครับ
บุญ หน้างาน หน้าอีหยังจังซี่ เขาเจ้าก็มาซื้อมาอันนี้ หว่านข้าวแหน่ หน้ากฐิน หน้าบุญบวช งานศพ งานหยัง
ครับ
เอาพื้นว่ามันกะสิให้ไค มันกะไคกว่าเฮ็ดนา นาปีหนึ่งเฮาเฮ็ด เฮาได้เกี่ยวเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับ
อันนี้เฮาถิ่มไปนี่ว่า เดือนหนึ่งหรือ 3 เดือนนี่เฮาได้เกี่ยว 2 เดือนเฮาได้เกี่ยวสามเทื่อครับนี่ 2 เดือนเฮาได้เกี่ยวสามเทื่อ
ครับ
ครับ มันก็สิถืกอัน 20 กว่ามื้อเฮาก็ได้เกี่ยว 20 กว่ามื้อเฮาก็ได้เกี่ยวอะนะ
ครับ นี่คือข้อดีเนาะพ่อแฉนเนาะ
ครับผม
ดีกว่าเฮ็ดนาคือพ่อเพิ่นว่าล่ะครับ นี่
มันดีกว่าเฮ็ดนา นาเฮามันก็
ครับ
เขาเป็นคนตั้งราคาเองเนาะครับเนาะ
ครับ
เก๊กมันก็เป็น เฮาก็บ่ได้ว่าให้เพิ่นเดือดร้อนดอกครับ
เออ <laughs> ครับ
คือแบบว่าเพิ่นตั้งราคา ลางเทื่อข้าวนี่กิโลละ 5 บาท
เออ
ฮำกิโลละ 7 บาท
ครับ
แกบกิโลละ 2 บาท 50 เฮาก็เลยเกิดการท้อ ฝุ่นปุ๋ยกะแพงบัดนี้เฮ็ดนา
ครับ
เฮามาเฮ็ดอีโตนี้ขึ้น คือเฮาเป็นคน
ครับ
ตั้งราคาเอง ปุ๋ยกะแพงฝุ่นกะแพง
ครับ
แต่ว่าเฮาก็เป็นคนตั้งราคาขึ้นมาเองจั่งซี้ครับ
กำหนดได้เอง
แม่น กำหนดได้เอง
ครับ
มันบ่คือแบบพวกเฮาไปขายให้พ่อค้าคนกลาง
ครับ
เฮาก็คุยกันได้แบบเท่าใดเท่าใดเท่าใด ผู้ไปได้ผู้อยู่ได้จั่งซี้ล่ะครับ มันก็อยู่กันได้
ครับ นี่แสดงว่าเฮาก็สืบฮอยพ่อแม่เฮามา ผู้เพิ่นพาเฮ็ดก่อน
แม่นครับแม่น
ครับ
แม่น
พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดมา พ่อแสนก็สืบต่อรุ่นต่อลูก เป็นรุ่นลูกของเพิ่นต่อมาเนาะครับเนาะ
ครับ แต่ก่อนปลูกมันมาแต่พุ้น มันก็บ่มีราคาเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่คือเดี๋ยวนี้
ตะกี้เด้อครับ ตะกี้ เดี๋ยวนี้มันก็พอไปพอมาอยู่
ไป
ครับ
เว้าใหม่มันคือใหม่
เออ
มันนี่ตะกี้มันก็กิโลละ 50 สตางค์ 60 สตางค์
ครับ
มันก็บ่ได้อีหยัง หญ้าผู้เพิ่นปลูกได้นี่ครับ เพิ่นเอาเงินยัดใส่กระสอบเป็นกระสอบป่าน เฮามาปลูกทีหลังเพิ่น
โอ้ครับ
เพิ่นปลูกก่อนนั่นเพิ่นก็ส่งลูกเรียน หมอ เรียนแพทย์ เรียนครู เฮ็ดงาน อบต. จบปริญญาโท ปริญญาตรี
ครับ
เพิ่นก็ว่าคันบ่ส่งลูกเรียนนี่ เอาใส่สอบป่านพุ้นละไว้เงินนั่น
<laughs> ได้เป็นดีกันย้อนหญ้านี่เด้ติ
แม่น ได้
โอ้
ย้อนหญ้า
ย้อน
คุยครับ นี่คือเฮาเว้าให้ฟังตรงๆ
ครับ
กะหญ้านี่ล่ะครับเลี้ยงพวกชาวบ้านมาได้ครับ
ครับ ราคาช่วงนี้ครับ ราคาการซื้อขายสำหรับหน้าฝนนี่มันจั่งใดครับผม หญ้าเฮา
หน้าฝนนี่เฮาก็ขายตามท้องตลาดครับ
ครับ
ก็ 18 19 20
ครับ
เฮาก็บ่ให้หนี เพราะว่าหญ้าพื้นไฮ่พื้นนานำไฮ่นำนาเฮามันก็หลาย
ครับ
คันหน้าแล้งนี่ก็ 12 13 มัด
โอ้
ครับผม
ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นไปให้หยังกินได้เนี่ย
ไปให้งัว ให้ควาย ให้แพะ
เออ
ให้ม้า ให้พวกสัตว์เลี้ยงนี่ล่ะครับ
ครับ
กินได้หมดทุกอย่างอะนะครับ ผู้ลางคนก็ว่าซื้อแหน่มัดหนึ่งไปให้หนู
หนูก็ได้คือกัน
แม่น ผู้ลางคนก็ว่าซื้อแหน่สองมัด
เออ
ข้อยสิไปให้ไก่
ครับ แกะหมู่นี่ก็สิได้มั่งเนาะ
แกะก็กินได้
สัตว์ชนิดที่กินหญ้าเนาะครับเนาะ
สัตว์กินพืชนี่ล่ะ
ครับผม
กินได้อยู่ครับ
เอา เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด ใจมันงามคัก
ครับผม
พ่อแฉน เอา สู้ๆ กันไป ราคามันก็แล้วแต่ฤดูเนาะพ่อแฉนเนาะ
ครับ
ต่อไปผมสิไปเบิ่งสาระเรื่องที่หลังจากที่เกี่ยวแล้วเฮาใส่ฝุ่นแนวใดเนาะพ่อแฉนเนาะ ตามนำพ่อแฉนจักหน่อยครับ พ่อแฉนว่าตามครับพ่อแฉนเรื่องวิธีการบำรุงให้เพิ่นเจริญเติบโตงอกงามในรอบต่อไปหลังจากเกี่ยวแล้วเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คือพืชชนิดนี้พ่อแฉน เฮาตัดแล้วมันก็โป่งขึ้นมาเรื่อยๆ แม่นบ่ครับผม
แม่นครับ เฮาปลูกเทื่อเดียว
ปลูกเทื่อเดียวครับ
ครับผม
เพิ่นเลี้ยงเทิงงัวเทิงควาย งัวควายก็เลี้ยงไว้แต่กินหญ้าส่วนนี้เนาะพ่อแฉนเนาะ
แม่น
ได้ฝุ่นเพิ่นมาใส่
ฝุ่นเฮาก็ได้เอามาใส่นี่ครับ
นั่นงัวเพิ่นนะครับ นั่นควายครับ เลี้ยงทั้งสองอย่าง แต่บ่เลี้ยงหลายในบ้าน บ่เลี้ยงผู้ละหลายครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดด้านนี้เนาะพ่อแฉนเนาะ
ครับ เฮาปลูกหญ้า เฮา
ปลูกหญ้า
บ่ได้
บ่ได้ครับ มันบ่มีเวลาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นเอาดีทางหญ้า นี่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ นี่ หลังจากเกี่ยวเนาะพ่อแฉนเนาะ
ครับ หลังจากเกี่ยวเฮาก็ใส่ไป
ครับ
โห้ยๆ ไปครับ
น้ำนี่ก็เปิดใส่มื้อละจักรอบพ่อแฉน
น้ำก็เปิดใส่ คันฝนก็มื้อละเทื่อ
บ่ได้เร่งน้ำบ่ได้เนาะ
บ่ได้เร่งน้ำครับ
ครับ
มันเป็นพืชบ่มักน้ำปานใดครับ
เออ
เพราะว่าฮากมันบ่อยู่เลิก
ชุ่มแต่บ่ขัง ขังบ่ดี
ถ้าขังแน่มันตายครับ
ครับ ผม นี่ใส่ครับ
นี่แหละครับ ใส่ไปจังซี่ละ
ครับ บ่มีตายมาม้วนนี่ ม้วนที่เกี่ยวออกแล้วนี่ โอ้
มันก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่
ครับ เริ่มโป่งแทงยอดแทงหยังขึ้นมาครับพี่น้อง
ครับ กำลังแตกข้างแทงหน่อ แทงยอดขึ้นมาครับ
ครับ โอ้ แจ๋ว ครับ นี่ แบบนี้ งานอื่นบ่ได้ไปเฮ็ดเลยเนาะ
ครับ
แม่บ้านไปเฮ็ดหยังบ่
แม่บ้านก็ไปขายหญ้าครับ
โอ้ ผัวปลูกเมียไปขาย
ครับ
ก็แล้วแต่ละมื้อเพิ่นก็ไปขายอยู่ดอก อยู่หน้าแมคโครเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยอุดหนุนกัน ครับ
ทางไปอุบลนี่
ครับ เส้นถนนแจ้งสนิทเท่านี้แหละครับ <coughs> อยู่หน้าห้างเลย ข้างห้างเนาะครับเนาะ เอาซอยอุดหนุนกันครับ พี่น้องเกษตรบ้านเฮาอยู่ได้ครับ ถ้าเรื่องปุ๋ยเรื่องหยังก็สิแพงเลยเนาะพ่อแฉน ฤดูนี้ช่วง
ครับ ปุ๋ยฝุ่น
ครับ
ปุ๋ยแพง
ครับ
เฮาก็ใส่ฝุ่นคอก เอาขี้งัวขี้ควายนี่ล่ะมาใส่
มันได้ใส่เปลืองคือพวกอย่างอื่น พวกข้าวพวกหยังบ่ สำหรับปุ๋ยเคมี
เคมีเฮาก็หว่านเทื่อเดียวครับ
ครับ
ช่วงนี้มันปุ๋ยแพง เฮาก็ใส่ฝุ่นเอา
ครับ นี่ครับ พ่อแฉนมันก็จัดการไปแต่ละมื้อของแบบนี้ละ วิถีชีวิตไทบ้านสิเอาหยังมากมายเนาะพ่อแฉนเนาะ ครับ พืชชนิดอื่นเพิ่นก็ปลูกอยู่เด้ล่ะครับ เป็นต้นกล้วย พวกไม้ยืนต้น ดอกลำไย ทุลงทุเรียนแน่เนาะครับเนาะ บางสวนเพิ่นก็ปลูกแซมครับ เลี้ยงงัวแน่ ควายแน่ ทางพุ้นนะครับนะ นี่ใส่ นี่ที่เห็นนี่แม่นหญ้าเบิดนะครับ เพิ่นเกี่ยวออกแล้วนะครับ รอบต่อไปจักมื้อตัดพ่อแฉนบาด
ก็หน้าฝนนี่ก็ 10 กว่ามื้อครับ
แจ๋วครับผม
หน้าแล้งก็ประมาณ 20 มื้อ
มันก็ขึ้น หน้าหนาวนี่ขึ้นยากบ่
หน้าหนาวขึ้นยากเนี่ยครับ อากาศมันเย็นครับ
สรุปทั้งสามหน้าฤดูใดขายหญ้าได้ราคาดี
หน้าหนาวครับ
หน้าหนาวเนาะครับเนาะ
หน้าหนาวขายได้ดี
มันอึดนี่แล้วเนาะ <laughs> มันขึ้นยากนำครับ
หนาวก็บ่อยากไปเกี่ยวก็มีครับ
คนค้าน มีเทศกาลบุญบ้านนั่นบ้านนี่ บ้านเฮาก็ค่าเอาบุญ มันก็
มีงานแน่เขาเจ้าก็ว่าบ่อยากไปเกี่ยว
กับผู้เพิ่นราชการเพิ่นมีงัวมีควาย เพิ่นอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพิ่นก็
เพราะว่าส่วนมากอะ
ครับ
ข้าราชการเด้อล่ะครับ เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เพิ่นบ่มีเวลาเนาะพ่อแฉนเนาะ
แม่นๆ
เลิกงานมาก็เอาขึ้นรถท้ายรถโลดเนาะ ปั๊บแป๊บโลดเนาะครับเนาะ
ส่วนมากก็ตำรวจนี่ล่ะครับ
โอ้
เพิ่นมาหาซื้อ
ครับ
เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เอา เยี่ยมยอดครับ เยี่ยมยอด นี่ครับ ใส่บัดเกิดน้ำกับคันหน้าฝนนี่ก็เปิดใส่บ่อยๆ เนาะ มื้อละรอบ
ผม ส่วนมากก็ตำรวจ พวกเขาเจ้ามีเงิน
ครูแน่เนาะครับเนาะ ครูแน่ พวกเฮ็ดงาน
แม่น
เทศบาล เทศหยังแน่ก็ว่ากันไป
มีเงินเดือนเงินดาว
ครับ
เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพิ่นก็เลี้ยงงัวควายคู่มื้อมันแพงเนาะครับ
ครับ แสดงว่าต่อพันธุ์นี่ก็บ่มีการตายจักเทื่อบ่ พ่อแฉน บ่ว่าฤดูใดเนาะ
บ่ตาย
โอ้ มันก็ดีไปจังหนึ่งสำหรับหญ้าเนาะครับเนาะ ดีคือว่ามันเพี้ยนบ่ยากเนาะพ่อแฉนเนาะ
ครับ
ครับ นี่พี่น้องได้มองเห็นกระโป่งขึ้นมาเรื่อยๆ บางอันก็ใหญ่ บางต้นก็ใหญ่ขึ้นมาเร็วแล้วครับ เห็นบ่ แทงยอดขึ้นมา เยี่ยม เป็นกำลังใจเกษตรกร สวน
เมล็ดขายนำเด้อครับเด้อ
มีเมล็ดพันธุ์ขาย เดี๋ยวให้พ่อแฉนติดเบอร์โทร ผมจังเอาพ่อแฉนวางซะก่อนเนาะ สิอำลาพาจาก
ครับ
พ่อแฉนว่ามีเมล็ดพันธุ์เนาะครับ ขาย ครับ วันนี้กิโลจักบาทสำหรับเมล็ดพันธุ์พ่อแฉน พี่น้องเพิ่นถามเข้ามาครับ
800 ถึง 1,000 ครับ
ครับ รับประกันว่านำไปชำไปหยังแล้วบ่ตายแม่นบ่ ติดแม่นบ่ครับ
ครับ มันก็มีค่าขนส่งนำ สมมุติว่าเฮาส่งภาคใต้หรือส่งไกลส่งใกล้ มันก็ต้องส่งเคอรี่ส่งหยังไปจังซี่
ครับ ครับ บวกค่าใช้จ่าย
แม่นครับ
ปลายทาง บวก ครับ
ค่าใช้จ่ายปลายทางไปนำนะครับ
ครับผม
ถ้ามารับเองนี่ก็ บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายจั่งซี้นะครับ
ครับผม นี่แหละครับ ต่างๆ พี่น้องก็เห็นเพิ่นปลูก ดังพี่ไพเพิ่นแนะนำเข้ามาก็คือเพาะจากเมล็ดทุกสวนเนาะครับเนาะ
เอาจากเมล็ด
แต่ว่าก็เริ่มมาขยายพันธุ์โดยตอเนาะครับเนาะ
ครับ
ขยายผลผลิตโดยตอนะครับ เอา มื้อนี้ให้พ่อแฉ่นติดเบอร์โทรส่งท้ายคลิปไว้เนี่ยเนาะ
ครับผม
พี่น้องอยากถามพิกัด อยากถามพันธุ์หญ้าพันธุ์หยังต่างๆ ละ การดูแลการรักษาเนาะพ่อแฉ่นเนาะ
ครับ
พ่อแฉ่นติดเบอร์โทรส่งท้ายไว้ผมหน่อยครับ ท้ายคลิปไว้หน่อยครับ
084
ครับ
830 8479
ครับ
ครับ พ่อแฉ่นครับ
ครับ มื้อนี้ขอบคุณพ่อแฉ่นกับพี่ไพแม่จอยเฮาหลายๆ เนาะ
ครับผม
บ้านกว้างนะครับ มื้อนี้ผมกับพ่อแฉ่นลาไปก่อน เดี๋ยวมีหยังดีๆ เกี่ยวกับเรื่องหญ้า ถ้าพี่น้องสนใจ ผมสิมาถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมเนาะ มื้อนี้
ครับ
ผมกับพี่น้องบ้านกว้างเฮาลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
ครับผมครับ